อันนี้ข้อสิบสามให้ไปทำเอง นะคะ นี่มาข้อสิบเจ็ด นะคะข้อนี้น่าสนใจ อ่านโจทย์ก่อนค่ะข้อสิบเจ็ดถ้าท่าน ทางเลือกที่หนึ่ง
รับเงินสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทในอีกสามปีข้างหน้า ทางเลือกที่สอง รับเงินสามหมื่นสี่พันบาทในอีกหกปีข้างหน้า ทางเลือกที่สาม รับเงินสามหมื่นแปดพันบาทในอีกเก้าปีข้างหน้า ท่านควรตัดสินใจเลือกทางใดเพราะเหตุใด
อืมจะเลือกแบบไหนมีสามแบบถ้าเราไม่รู้จักมูลค่าเงินตามเวลาเราอาจจะเลือกแบบนี้เลย ทางเลือกที่สามพอได้เงินเป็นยังไง มากที่สุดนะคะคือได้อยู่ที่เท่าไหร่คะสามหมื่นแปดพัน แต่บางคนบอกฉันไม่หมายเงินเยอะฉันอยากได้เร็ว ฉันก็จะเลือกทางเลือกไหน ทางเลือกที่สามไอ้ทางเลือกแรกใช่ทางเลือกที่หนึ่งเหตุผลเพราะว่าได้เร็วที่สุดคือสามปีก็ได้แล้วได้เท่าไหร่สองหมื่นแปดพันห้าร้อยงั้นคุณจะตอบอะไรก็ได้แต่คุณต้องมีเหตุผลนะเช่นอยากได้เร็วก็เลือกทางเลือกที่หนึ่งนะคะหรือถ้าอยากได้มากก็เลือกทางเลือกที่สามนะคะแต่ในนี้มันเป็น concept เรื่องมูลค่าเงินตามเวลานะคะจะใช้เกณฑ์แบบนั้นไม่ได้นะทุกอย่างต้องมีเหตุผลต้องสามารถคำนวณได้ออกมาเป็นจำนวนเงินได้ นะคะเราก็จะมีวิธีการที่หลากหลายกันแต่ละวิธีไม่ว่าจะใช้วิธีไหนเงินแต่ละอย่างที่คำนวณมาจะไม่เหมือนกันแต่ตัดสินใจเหมือนกันว่าเอาแบบไหนดีที่สุดนะงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำแบบแรก แบบแรกก็คือให้คำนวณเป็นมูลค่าเงินปัจจุบัน นะงั้นทำเป็น พี วี นะงั้นถ้าสมมติเราทำเป็น พี วี ในกรณีทางเลือกที่หนึ่งเราจะ compute ด้วย n เท่ากับเท่าไหร่ อ่า n เท่ากับสาม นะแล้วเราก็เซตไอ้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ให้เป็น เอฟ วี ซะแล้วก็ compute พี วี ให้ n เป็นสาม นะคะ ส่วนทางเลือกที่สองนะคะเราก็ให้ สามหมื่นสี่พัน เนี่ยตัวเนี้ยนะคะเป็น อะไรอะ เอฟ วี แล้วให้ n เป็นเท่าไหร่ n เป็นหก แล้วก็ทางเลือกที่สามนะคะ ให้ เอฟ วี เป็นเท่าไหร่คะ สามหมื่นแปดพัน และ n เป็นเท่าไหร่ n เป็นเก้านะคะแล้วก็เลือกค่ามากที่สุดนี่คือแบบที่หนึ่ง นะซึ่งต้องทำทั้งหมดสามทางเลือกเลยคำนวณค่อนข้างเยอะกับทางเลือกที่สองเบากว่า นะก็คือปรับให้มันเป็นเวลาที่ตรงกัน นะเช่นอาจารย์ปรับให้เป็นเวลาที่เก้า ปรับให้เป็นปีที่เก้า ถ้าอาจารย์ปรับให้เป็นปีที่เก้าจะเห็นว่าทางเลือกที่สามไม่ต้องไปทำอะไรมันตอบ สามหมื่นแปดพัน ได้เลยเพราะเป็นเงินปีที่เก้าอยู่แล้ว อาจารย์ก็จะลดขั้นตอนก็คือปรับแค่กี่ทางเลือก สองทางเลือกคือทางเลือกที่เท่าไหร่หนึ่งกับทางเลือกที่สอง โดยที่ทางเลือกที่หนึ่งเราจะเซต สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ตัวนี้ให้เป็น พี วี compute หา เอฟ วี N เท่าไหร่ N เป็นเท่าไหร่ N เป็นหกถูกต้องนะถ้าใครทำได้แสดงว่าเก็ตแล้วเหตุผลเพราะอะไรเราจะปรับให้เป็นเงินปีที่เก้าแต่นี่เป็นเงินในปีที่สาม สามไปเก้า N เท่ากับหก โอเคนะ ส่วนทางเลือกที่สองเราก็ให้นะคะ พี วี เป็น สามหมื่นสี่พัน N เป็นเท่าไหร่ อ่าเพราะว่าเงินปีที่หกปรับเป็นปีที่เก้าก็ได้ดอกเบี้ยสามปี N ก็เป็นสามแล้วก็คอมพิวออกมาแล้วค่อยมาเปรียบเทียบสามทางเลือกอันนี้คือแบบที่สอง ซึ่งทั้งแบบที่หนึ่งและแบบที่สองตัวเลขออกมาไม่เหมือนกันหรอกแต่จะตอบเหมือนกันว่าเอาทางเลือกไหนดีที่สุด เข้าใจไหมคะอ่ะกับแบบที่สามอาจารย์ใช้เราทำแบบนี้นะคะก็คือปรับให้เป็นเงินปีที่หก ถ้าอาจารย์บอกว่าให้เราปรับเป็นเงินปีที่หกแสดงว่าทางเลือกไหนไม่ต้องปรับมูลค่าเงิน ทางที่สองแต่เราจะปรับแค่หนึ่งและ สามโอเคนะคะ ทำลงไปในสมุดเลยนะคะข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดเราจะปรับกระแสเงินสดให้เป็นปีที่หก นั้นเราจะเริ่มปรับจากทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่หนึ่งให้เงินมาในปีที่สาม ปรับจากสามไปหก เราจะหาอะไรคะ พี วี หรือ เอฟ วี อ่าแสดงว่าเราจะ compute เอฟ วี กำหนดให้ n เท่าไหร่คะ compute เอฟ วี กำหนดให้ n เท่าไหร่ n เป็นสาม นะคะ ก็จะได้เป็น เอฟ วี เท่ากับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคูณหนึ่งบวก i กำลัง n ใช่ไหมคะก็คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์ อะไรคะ ศูนย์ห้า ยกกำลังอะไร ยกกำลังสาม จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สามหมื่นสองพัน เก้าร้อยเก้าสิบสองจุดเท่าไหร่สามหนึ่ง ส่วนใครที่ใช้เครื่องคิดเลขการเงินเราก็แทน พี วี เป็นเท่าไหร่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ใช่ไหมใส่เครื่องหมายอะไรด้วย ติดลบ แทน n เป็นสามแทน i เป็นห้า compute จะได้ตัวนี้ถูกไหม อ่าโอเค ถัดมาทางเลือกที่สอง ทางเลือกที่สองต้องปรับไหมคะ ไม่ต้องปรับดังนั้นมูลค่าเงินเราก็ใส่เลยคือ สามหมื่นสี่พัน แล้วก็มาทางเลือกที่สาม ทางเลือกที่สามเราจะปรับ จากปีที่เก้ามาปีที่เท่าไหร่ ปีที่หก ปรับลดลงปรับน้อยลงใช้การ discount compute หาอะไร หาหา P หรือหา F หา P นะคะ compute พี วี N ให้เป็นเท่าไหร่ N ให้เป็นสาม I อาจารย์ไม่เขียนนะคะ I ใช้ตัวเลขเดียวกันคือ I เป็นเท่าไหร่ I เป็นห้าดังนั้นสมการตรงนี้จะเป็น พี วี เท่ากับ สามหมื่นแปดพัน ส่วนด้วยหนึ่งบวก i กำลัง n ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ยกกำลังอะไรสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สามหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบห้าจุดแปดสาม เลือกอันไหน concept ของนักการเงินคือเป็นผู้มีเหตุผล อันนี้อันนี้เธอต้องรู้เลยนะเธอจะลงทุนเธอต้องมีเหตุผลความเสี่ยงเท่ากันเลือกผลตอบแทนที่สูงกว่า หรือผลตอบแทนที่เท่ากันเลือกความเสี่ยงที่ต่ำกว่าเป็นนักมีเหตุผลเธอต้องฝึกเอาไว้ดังนั้นอะไรที่มีเหตุผลจะเลือกมากหรือเลือกน้อย เลือกรับอะ รับข้อเสนอจะเลือกมากหรือเลือกน้อย อ่านะคะต้องเลือกค่าที่มากที่สุด บางคนคำนวณได้ตัดสินใจไม่เป็นนะเธอก็จะเป็นแค่ labor labor แปลว่าแปลว่าผู้ใช้แรงงานก็คือทำอย่างเดียวอ่ะไม่คิดไม่วางแผนไม่ตัดสินใจนะอย่าเลยนะคะเรียนหนังสือมาถึงปริญญาตรีแล้วพ่อแม่ส่งเงินมาเยอะละเราต้องไปเป็นผู้บริหารต่อไปในอนาคต ดังนั้นเราจะเลือกทางเลือกที่สองด้วยเหตุผลที่ว่ามูลค่าเงินมากที่สุดโน้ตเอาไว้ด้วยนะคะสรุปเลือกทางเลือกที่สอง เหตุผลเพราะได้มูลค่าเงินรวมมากที่สุด